สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมหมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องเข่านะครับเมื่อนี้มาพบปะพี่น้อง ในวันที่หกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร <coughs> ฝนนะครับเริ่มตกแห้งนะครับ นะครับอันนี้ผมทั้งร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ <coughs> พิกัดนะครับหน้าโรงเรียนอาสามาตรวิทยาจังหวัด ร้อยเอ็ดครับพี่น้องหน้าโรงเรียน อาสามาตรวิทยานะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร <coughs> สำหรับพ่อแม่พี่น้องมีปัญหาเรื่องการใส่ยา ยาคุ้มค่ายายาป้องกันกำจัดรักษาโรค ในหน้าเข่านะครับหรือว่าในพืชต่างๆก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับรับปรึกษาปัญหาเรื่อง แมลงศัตรูในหน้าเข่านะครับ ฝนตกแห้งๆช่วงนี้ก็ สิมีเรื่อง หอยระบาดนะครับ หอยระบาดหนักบางที่ก็เป็นหอยเชอรี่นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับหอยเชอรี่ระบาดสีไส้ยาอย่างน้อกำจัดครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรซึ่งจะได้ผลสำหรับมื้อนี้หมอสมบัติจะมาแนะนำ ยาตัวหนึ่งนะครับซึ่งสามารถรักษา บ่แม่นครับโทษครับสามารถ ป้องกันกำจัด หอยเชอรี่ในหน้าเขาได้นะครับ ครับขอแนะนำครับ โอซามิกครับพี่น้องเกษตรกรนะครับชื่อว่าโอซามิกครับโอซามิกจะป้องกันกำจัด หอยเชอรี่ หอยทุกอย่างนะครับในหน้าเขานะครับหอยเชอรี่ บางที่จะหอย หอยโข่งต่างๆหรือว่าหอยขั้นก็สามารถกำจัดได้แต่เฮาสิไปเน้นที่กำจัดหอยเชอรี่นะครับหอยโตสีส้มๆเนี่ยมันจะมีความสามารถในการ กินนอเข่านะครับกินนอเข่าซึ่งระบาดทั่วประเทศนะครับระบาดทั้งภาคอีสาน โดยเฉพาะหน้าปังหน้า <coughs> หน้าปังหรือหน้าปีนะครับถ้าหน้าปีก็สามารถกำจัดได้นะครับฝนตกหนักๆนะครับบางที่มันก็จะไปกินต้นกล้านะครับกินต้นกล้าที่ หว่านขึ้นมาใหม่ๆนะครับ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ระบาดนะครับ สำหรับหมอสมบัติก็ขอแนะนำ โอซามิกนะครับตัวนี้โอซามิกบรรจุสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับสองร้อยห้าสิบกรัม นะครับ อัตราการใช้นะครับ ห้าสิบกรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือว่าห้าช้อนแกงนะครับ ห้าช้อนแกงนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ใส่ได้จักเป้จักหม้อเครื่องเนาะสิว่า ตัวนี้ก็สามารถ ใส่ได้ประมาณห้าเป้นะครับห้าเป้ หรือว่าห้าหม้อเครื่องนะครับผสมน้ำเอาไปฉีดพ่นให้ทั่วแปลงนะครับ ความสูงของน้ำประมาณหนึ่งฝ่ามือครับพี่น้องเกษตรกรนะครับหนึ่งฝ่ามือ คือเวลาฉีดลงลงไปนะครับอย่าปล่อยน้ำออกนะครับกักน้ำไว้จักหน่อยกักน้ำไว้จักสามมือครับ หลังจากฉีดนะครับบ่ควรปล่อยน้ำออกเพราะว่าตัวยามสิออกน้ำนะครับพี่น้องเกษตรกรตัวนี้เห็นผลภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับชื่อว่าโอซามิกครับพี่น้องเกษตรกรนะครับโอซามิกพิชิต หอยนะครับพิชิตหอยเชอรี่นะครับลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับผม อ่าสำหรับพี่น้องต้องการเอาไปใส่นะครับโทรมาที่หมอสมบัตินะครับหมอสมบัติคุยเฟื่องเรื่องเขานะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์ สาขาอาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง ได้ผลแน่นอนนะครับใส่โอซามิกนะครับตัวนี้ฉีดได้ห้าเป้หรือว่าห้าหม้อเครื่องนะครับ ห้าสิบกรัมหรือว่าห้าซ้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับผมกะแนะนำวิชาการเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องอยากใส่โอซามิกกะโทรมาได้นะครับ ที่หมอสมบัตินะครับผมสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ